กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ถ่ายทอดเทคโนโลยีการวิธีผลิตวัสดุอ้างอิง การตรวจติดตามการรักษาผู้ติดเชื้อ HIV และการตรวจเชื้อถ่ายทอดทางเลือด แก่ภาคเอกชนนำไปผลิตรองรับแลบทั้งในและต่างประเทศ โดยนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ลงนามสัญญาถ่ายทอดเทคโนโลยี กับบริษัทวีเมดแล็บเซ็นเตอร์จำกัดจำนวน 2 สัญญาได้แก่ เทคโนโลยีการผลิตวัตถุทดสอบชนิดแห้งจากน้ำเพาะเลี้ยงเซลล์ HE5 สำหรับตรวจหาปริมาณเชื้อ HIV ในกระแสเลือดด้วยเครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติ และเทคโนโลยีการผลิตวัสดุอ้างอิง การตรวจ HIV ไวรัสตับอักเสบ C ไวรัสตับอักเสบ B และซิฟิลิสทางซีโรโลยี รองรับความต้องการของห้องปฏิบัติการตรวจเชื้อ ถ่ายทอดทางการให้เลือดทั่วประเทศไทย และขยายสู่ประเทศอื่นในระดับภูมิภาค
วันนี้เราได้ถ่ายทอดเป็นความจริงมัน 4 ชนิดแต่เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือในเรื่องของการตรวจ viral load ของเชื้อ HIV ที่ผมบอกว่ามันมีความสำคัญมากก็เพราะว่าผู้ป่วยที่เป็น HIV แล้วก็กินยา แล้วก็ระบบสุขภาพของประเทศไทยดูแลยาให้กับผู้ป่วย HIV ไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรทอง สิทธิประกันสังคม หรือสิทธิข้าราชการเนี่ยดูแลสูตรยาที่ได้ผลเป็นสูตรยาที่ใช้ได้ดีมาก มันทำให้ผู้ป่วย HIV มีอายุยืนยาว ระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยนำมาใช้ให้กับผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยเป็นยาที่สามารถ long life ผู้ป่วยเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี การติดตามว่ายาได้ผลหรือไม่ได้ผล ก็คือการติดตามตัว viral load ก็คือติดตามตัวจำนวนเชื้อไวรัสที่อยู่ในกระแสเลือด จากเทคโนโลยีที่ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ทำเราใช้เป็นจำลองของตัวเราไม่ได้ใช้ตัวเลือดตรงๆของผู้ป่วยมาตรวจนะครับ เราใช้แบบจำลองเอา แล้วก็เทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะปลอดภัยแล้วก็จะมีประโยชน์ เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่เราคิดขึ้นเอง ต้นทุนในการภาระค่าใช้จ่ายแตกต่างกันเยอะเลยครับจากเทคโนโลยีที่ได้นำเข้าจากต่างประเทศ มันจะมีประโยชน์มากหนึ่งก็คือว่าผู้ป่วยก็ได้ติดตามอย่างมีคุณภาพไปตลอดชีวิต 2 ก็คือว่าสามารถลดต้นทุนในเรื่องของการนำเข้าจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ชั้นสูงที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ดีที่สุดสำหรับในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีในวันนี้ก็คือว่าทางวีเมดเอง หรือทางผู้ประกอบการเองเนี่ยสามารถผลิตแล้วก็ส่งออกไปอย่างหลาย ๆ ประเทศได้ หรือส่งออกไปอย่างทั่วโลกได้ นี่ตรงนี้ผมคิดว่าดีมาก แล้วก็ทั้ง 2 ตัวนะครับคือทั้งในเรื่องของการตรวจควบคุมตัวมาตรฐานห้องปฏิบัติการ ซึ่งมีอยู่เป็นพันๆห้องที่ตรวจไวรัสตับอักเสบ C ไวรัสตับอักเสบ B แล้วก็ตัวซิฟิลิสนะครับ ซึ่งนั้นก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง ซึ่งเราคิดขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความเป็นมาตรฐานที่สุดให้กับในเรื่องของการตรวจตัวเชื้อตับอักเสบ C ตับอักเสบ B และตัวซิฟิลิสนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นความจำเป็นมากครับ เป็นตัว ที่จะไปควบคุมตัวคุณภาพของห้องปฏิบัติการ ซึ่งปกติสินค้าชั้นสูงเหล่านี้เราก็ต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศแทบทั้งหมดเรากรมวิทยาศาสตร์คิดได้ แล้วก็มีผู้มารับถ่ายทอดเทคโนโลยีไปเนี่ยผมคิดว่าต้นทุนหรือว่าในเรื่องของการส่งออกก็เช่นเดียวกันครับประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นเป็นระลอกระลอก แล้วก็ผมคิดว่าสุดท้ายก็คือว่าเราลดการเสียเงินตราของประเทศ เราได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาเพื่อสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทย ทางบริษัทคิดว่าประมาณ 3 เดือนจะมีสินค้าล็อตแรกเนี่ยออกสู่ท้องตลาดได้ แต่ว่าขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องนำตัวผลิตภัณฑ์นี้ไปขึ้นทะเบียนกับอย.ซึ่งตรงนี้เนี่ยในกระบวนการความร่วมมือตรงนี้ยืนยันว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เองเรามีความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง บริษัทเองเมื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราได้ Verify ร่วมกันกับทางผู้ที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเราจะเดินไปอย.ด้วยกันเพื่อที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยได้ขึ้นทะเบียนรวดเร็วที่สุดเพื่อที่จะทำให้ลูปของวงจรในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยได้ครบสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งผมเองก็ได้มี commit กับบริษัททุกๆหน่วยงานที่มารับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับว่าเราจะรับผิดชอบไปด้วยกันจนถึงตอนขึ้นทะเบียนกับอย.นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ดีมากกว่าคนคิดอีกแล้วครับว่าคนคิดเนี่ยคิดมาด้วยหลักการอะไรแล้วก็มีหลักฐานแล้วมีการพิสูจน์ทราบในเรื่องของความคงตัวความมาตรฐานอย่างไรเนี่ยทำมาเป็น 3-4 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ให้ผู้ผลิตผู้นักวิทยาศาสตร์คิดค้นเนี่ยมาร่วมไปอธิบายในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเนี่ยผมคิดว่าทางบริษัทเองก็พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีครั้งนี้ครับ
อันแรกเลยนะครับตัว HIV viral load เราเพาะเลี้ยงเซลล์ขึ้นมา แล้วเซลล์นี้จะถูกติดเชื้อด้วยตัวเชื้อ HIV และเซลล์เพาะเลี้ยงที่ออกมาจะถูกมาทำ titrate ปริมาณเชื้อไวรัสที่เป็นมาตรฐานครับ ส่วนอีกอันหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นเรื่องของ serology ครับ serology เนี่ยเราจะได้ตัวอย่างจากพลาสมาหรือซีรั่มของผู้ป่วยที่นำมาทำการทำปรับมาตรฐานแล้วครับ
ค่ะหลังจากนี้ที่รับการถ่ายทอดนะคะบริษัทก็ปกติบริษัทก็คือมีตัวลูกค้าอยู่แล้วมีฐานลูกค้าที่ใช้ของบริษัทเองที่เป็นวัสดุควบคุมคุณภาพค่ะหลังจากนี้รับการถ่ายทอดเราก็จะผลิตในระดับอุตสาหกรรม up scale มากขึ้นแล้วก็ไปใช้ผ่านศูนย์ทดสอบความชำนาญห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ของทางบริษัทต่อค่ะ
สำหรับเทคโนโลยีการผลิตวัสดุอ้างอิง การตรวจ HIV ไวรัสตับอักเสบ C ไวรัสตับอักเสบ B และซิฟิลิสทางซีโรโลยี ทีมผู้วิจัยได้พัฒนาวัสดุอ้างอิง เพื่อใช้เป็นตัวอย่างควบคุมคุณภาพ และตัวอย่างสำหรับประเมินความสามารถในการตรวจ HIV ไวรัสตับอักเสบ C ไวรัสตับอักเสบ B และซิฟิลิสทางห้องปฏิบัติการ ซึ่งวัสดุอ้างอิงดังกล่าวมีความคงทน คงตัว เป็นของเหลวพร้อมใช้งาน สามารถจัดเก็บที่อุณหภูมิ 2-8 องศา เป็นเวลา 1 ปี โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เปิดให้บริการผลิตวัสดุอ้างอิงดังกล่าว เพื่อใช้เป็นตัวอย่างควบคุมคุณภาพ การตรวจวิเคราะห์ในงานประจำวัน และวัตถุทดสอบความชำนาญแก่ห้องปฏิบัติการ ตรวจเชื้อถ่ายทอดทางการให้เลือดมากกว่า 1,300 แห่งเป็นประจำทุกปี